โยว่าไง วัยรุ่นสั่งโตทั้งหลาย ไอ้เสมรถซิ่ง จัดให้เอาไปทำกินอีกหนึ่งคันครับผมนะจัดให้สำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวไร่ชาวนาชาวสวน เกษตรกรพนักงานบริษัท รัฐวิสาหกิจนะหรือจะไปแล่นผลไม้รากไม้ทุเรียนมังคุดลำไยคอกตอนเดียว รับจบที่ศูนย์บาท พร้อมกับเพลาลอย ชุดแต่งแสนกว่าครับพี่น้องวัยรุ่น ชมนะ All New ฉลามบกครับ สามจุดศูนย์ Blue Power นะสองพันยี่สิบโฉมใหม่ป้ายแดงนะตัวนี้เป็นรถบ้านเดิมๆไมล์ สองหมื่น กิโลเมตรครับนะไอเสมนำเข้ามาแต่งนะเป็นคอกเพลาลอยนะเพื่อจัดโปรโมชั่นให้สำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรนะที่กำลังมองหารถคอกนะไปซื้อมือไปซื้อมือหนึ่งก็ต้องเสียเงินแต่งเป็นแสน ไปซื้อมือสองหมองเอิญก็ต้องเสียเงินแต่งเป็นแสน แต่ว่ามาหาไอเสมหมองนี้ครับ รับจบสับเสร็จที่ศูนย์บาท พร้อมกับเพลาลอยเบิกใหม่นะย้ำว่าเพลาลอยเบิกใหม่นะมีอย่างบ้างครับของแต่งแสนกว่าบาทนะเดี๋ยวฟังราคาดาวก่อนฟรีดาวฟรีจอง บัตรประชาชนใบเดียว งวดผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพัน บาทนะของใหม่ซึ่งไอเสียมเบิกให้ไม่เบิกเลยแม็กคูนาเดี๋ยวเปลี่ยนสิบแปดให้คอกใหญ่เก้าชั้นครึ่งกระทะพายาง เอ็กซ์ ดี ทู เสริมแหนบโชคบรรทุกแหนบสิบล้อเพลาลอยนะโชคบรรทุกอีกหนึ่งต้นเอ่อเอ่อหนึ่งคู่นะเอาไปเลยชุดแต่งเป็นแสนนะจัดให้พ่อพี่น้องเอาไปสร้างเนื้อสร้างโตจัดให้พ่อพี่น้องเอาไปทำมาหากินจัดให้พ่อพี่น้องเอาไปแก้ง่วแก้คุ้ยรู้อย่างบ่แก้ง่วแก้คุ้ย <laughs> เอาเดี๋ยวเบอร์ของเครื่องครับพี่น้อง อู้เครื่องสามพันโคตรนิ่งเลยเครื่องฝาโปร่งไม่ถอดนะรถบ้านเดิมๆนะหัวน็อตไม่ถอดนะหัวน็อตบ่ถอดด้วยสูระบบปลอดภัยด้วยเบรก เอ บี เอส เครื่อง สามพัน ไม้ สองหมื่น โลของเครื่องของเครื่องนิ่งกิ๊กน้ำมูกน้ำมันโมมีเยิ่มขี้มูกขี้มูกโมมีเกิดครับนะหู้อย่างว่าขี้มูกเกิด <laughs> ออกแล้วศูนย์บาทครับนะรับส่วนลด สองหมื่น บาท บอกว่าชมมาจากออนไลน์เอาส่วนลดไป สองหมื่น บาทนะฟรีดาวฟรีจองบัตรประชาชนใบเดียวปีแรกดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือนปีแรกพี่น้องงวดผ่อน เจ็ดพัน หลังจากนั้นผ่อน หนึ่งหมื่น บาทพี่น้อง เอฟ ซี มักบอนะชอบบออยากได้รุ่นไหนยี่ห้อไหนเจอไอเสมเช่นเคยใต้คอมเมนต์คลิปหน้าไอเสมจัดมารีวิวให้ครับพี่น้องวัยรุ่นเอาไปวิ่งทำเกณฑ์เอาไปวิ่งหางานนะเอาไปวิ่งเอาไปเข้าในสาวหน้าเข้าสวนเกษตรกรเอาโตครับพี่น้องวัยรุ่นเก้า